เอาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ และตอนนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม The Sims 4 เช่นเดิมนะคะ ตอนนี้นะคะทาง EA เขาก็ได้ปล่อยแพ็คมาใหม่นะคะ คือบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยฟุ้งฟิ้งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถถักทอผ้าเอามาใส่เองก็ได้นะคะ ก็ราคานะคะอยู่ที่ ประมาณ 300นะจ๊ะทุกคน ปอก็ได้เปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากแค่ไหนนะคะ นี่เลยค่ะก็ตามภาพเลยนะคะ แล้วก็เก้าอี้เนี่ยสามารถโยกได้นะคะเพื่อนๆค่ะใช่แล้ว แล้วก็อันนี้คือเสื้อผ้าหน้าผมที่มากับแพ็คนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ปอก็คิดว่าเฮ้ยมันก็คุ้มค่าอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะไปกันเลยค่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูเสื้อผ้ากันก่อนดีกว่านะคะสำหรับเสื้อผ้าในแพ็คนี้เนี่ยคือบางอันเนี่ยคือเราอ่ะจะต้องมี skill ก่อนถึงจะปลดล็อกได้นะคะ ใช่แล้วเราจะมาลองเป็น ผู้หญิงแล้วกันนะคะ นี่คือเสื้อผ้าที่ใส่ได้นะคะ ก็จะมี อันนี้นะคะ มีอันนี้ค่ะเห็นไหมแล้วก็มีอันนี้เห็นไหมคะ แต่ว่าไอ้สามอันนี้เนี่ยคือเราเนี่ยจะต้องปลดล็อกก่อนนะคะ ก็คือว่า จะต้องมีอุปนิสัยรางวัลนะคะ วิชาการถักทออันศักดิ์สิทธิ์นะคะ คือเราอ่ะจะต้องเข้าไปเล่นในเกมก่อนเว้ยแล้วก็ไปฝึกทักษะในการถักทอเรื่อยๆนะคะ ถึงจะปลดล็อกสภาพพวกนี้นะ เดี๋ยว ส่วนอันนี้กับอันนี้นะคะที่มันก็จะมีหลายๆสีให้เราได้เลือกใส่ มันก็จะมีหลายๆสีให้เราได้เลือกใส่เลยนะคะ เห็นไหมมีสีแดง สีชมพู สีเขียว แล้วก็สีออกแบบว่าออกชมพูส้มๆเนาะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเอวลอยค่ะ อันนี้ก็มีหลายสีเลยจ้ะทุกคนเห็นไหมส่วนกางเกงนะคะ ก็อาจจะมีไม่ได้มากมายนะคะ นี่เป็นกางเกงยีนที่ปักไปด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ ไข่มุกปะ นะคะ เห็นไหมก็สามารถเลือกสีกางเกงยีนได้นะคะ นี่เห็นไหมเรามาดูทรงผมกันดีกว่าค่ะสำหรับทรงผมของแพ็คนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ได้มีเยอะเนาะก็จะมีทรงนี้นะคะ แล้วก็ทรงนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้นะคะ เห็นไหมเพราะว่านะทรงที่พอใช้ได้จริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นทรงนี้นะคะ เห็นไหมก็คือแบบว่าพอใช้ได้อยู่นะคะ โอเคค่ะ ส่วนหมวกนะคะ หมวกเนี่ยก็มีอยู่นะคะ แต่ว่าจะมีแค่อันเดียวนะคะ นี่เห็นไหมคือเราจะต้องมีทักษะในการถักทอเนี่ยอย่างต่ำนะคะ คือ1ระดับค่ะ ถึงจะปลดล็อกหมวกอันนี้ได้นะคะ เห็นไหมถือว่าน่าสนใจอยู่นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปปอก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูของใช้ในบ้านนะคะ ว่ามีอะไรมาแปลกใหม่บ้างนะคะ และนี่นะคะก็เป็นของที่มาจากแพ็คนี้นะคะอย่างเช่นนะคะก็จะมี นี่เลยค่ะ อันนี้เหมือนจะเป็นตู้เนาะ ก็จะมีหลากหลายสีเลยค่ะ ทุกคนดูสิโอ้ย น่ารักไหมทุกคนค่ะ นี่ แล้วก็มีสีชมพูด้วยนะคะ เห็นไหม คือสีสันแบบสดใสมากๆเลยค่ะ แล้วแบบว่าฟุ้งฟิ้งมากๆเลยนะคะ และอันนี้คือเหมือนจะเป็นที่เอาไว้ติดกับกำแพงเนาะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวปอจะสร้างกำแพงขึ้นมานะคะ สร้างขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็มีหลายสีเลยค่ะ นี่มีสีชมพูด้วยนะคะ เห็นไหมทุกคนน่ารักไหมอ่ะ โคตรน่ารักเลยค่ะ มันคือโต๊ะที่เราเนี่ยเอาไว้ทำงาน เอาไว้ ถักทอผ้าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เลย อันนี้เหมือนจะเป็นตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าได้ค่ะ เห็นไหมดูสิ ตะกร้าได้นะคะ แล้วก็มีหลากหลายสีเลยค่ะ ดูสิ มีสีมิ้นท์ สีชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตะกร้าม้วนไหมพรมนะคะ หู อันนี้ก็แบบว่าบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็น ตะกร้าไหมพรมที่มีตุ๊กตากระต่ายอยู่ด้วยนะคะดีอะ แล้วก็มีหลากหลายสีเลยค่ะ เห็นไหม สีขาวก็น่ารักนะคะ สีชมพูก็ดีนะคะเพื่อนๆ เป็นไงล่ะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้คือเหมือนจะเป็นรถเข็นที่เอาไว้เก็บอุปกรณ์ในการถักทอผ้าเนาะ ก็มีหลากหลายสีเหมือนเดิมเลยค่ะ มีสีชมพูด้วยเห็นไหม ภายในชั้นก็จะมีกระดุมอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แล้วก็ไหมพรมนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นที่วางของนะคะ เห็นไหม น่ารักเนาะ แล้วก็อันนี้คือ อุ้ย อันนี้คือแบบว่าเป็นสมุดที่เราเนี่ยเอาไว้แบบว่าดูวิธีทำนะคะ น่ารักเนาะ ก็คือจะมีหลายสีให้เลือกเหมือนเดิมเลยค่ะ สีชมพู สีเหลือง สีน้ำตาล สีม่วงนะคะ เห็นปะ โห โคตรน่ารักเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือ นี่ครับ ก็มีหลายสีเหมือนกันค่ะ เหมือนจะเป็นชั้นวางนะคะใช่ไหม เหมือนจะเป็นสีเนาะ แล้วก็มีพู่กันด้วยนะ โอ้โห โคตรเจ๋งเลยอะ แล้วก็อันนี้คือม้วนไหมพรมนะคะ สำหรับตกแต่งค่ะ ก็จะมีหลายสีให้เลือกเลย มีสีชมพู สีเหลืองด้วยเนาะ เห็นไหม อันนี้คือสีเหลือง สีชมพูนะคะ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนจะเป็น อ๋อ นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวปอต้องเอาเคาน์เตอร์มาวางก่อนดีกว่าเนาะ เอาโต๊ะสีขาวมาวางเนาะ เพื่อ ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะคะ นี่แล้วก็ อันนี้นะคะ คือปอไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรอะ แต่ว่าปออะเคยเห็นนะ แต่ปอไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดีนะคะ อ๋อ อันนี้มันคือนี่เครื่องถักปะ แล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ มันคือ มันคือกระถางต้นไม้เหรอคะเนี่ยใช่แล้วเอาไว้ตกแต่งกำแพงนะคะน่ารักเนาะแล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะอันนี้ก็มีหลายสีเลยค่ะนี่ปึ๊บ อุ้ยน่ารักมากๆเลยอ่ะทุกคนบอกว่าภาคนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสาวๆเนาะ <laughs> เพราะว่ามันแบบว่าฟุ้งฟิ้งมากๆเลยเนาะ โอเคค่ะแล้วก็นี่เลยค่ะแล้วก็มีโซฟานะคะโซฟาก็มีหลากหลายสีเลยค่ะนี่1อันนะคะแล้วก็โซฟาเล็กค่ะปึ๊บนี่เป็นไงล่ะ อันนี้เป็นชั้นวางของใช่ไหมเนี่ยนี่นะคะปึ๊บโอ้ดีทุกคนก็คือเป็นโต๊ะวางทีวีก็ได้นะคะหรือว่าจะวางของอะไรก็ได้เนาะแล้วก็อันนี้ด้วยค่ะเอานะวางตรงไหนดีวะ ตรงนี้แล้วกันนะคะปึ๊บนี่เพราะว่าอันนี้เนี่ยเอาไว้วางคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมสวยเนาะ ด้านข้างก็จะมีพวกแบบว่าพวกได้ด้วยเนาะทุกคนสุดยอดไปเลยอะแล้วก็สุดท้ายค่ะนี่เลยค่ะเก้าอี้แบบโยกได้นะคะนี่มีสีชมพูแล้วก็มีแบบว่าแบบนี้ด้วยนะคะ น่ารักมากเลยทุกคนค่ะอันนี้คือเป็นแค่ของเบื้องต้นนะคะคือมันยังมีอีกหลายๆอย่างเลยนะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องไปปลดล็อกก่อนแล้วก็สามารถถักทอขึ้นมาเองได้นะคะยังมีอันนี้อีกอันนึงนะคะที่ปอลืมไปเลยค่ะนี่เลยจ้าทุกคนปึ๊บ ป้าบเห็นไหม อันนี้คือเหมือนเอาไว้แค่ตกแต่งเฉยๆนะคะแต่ปอชอบมากๆเลยนะ คือแบบว่ามีความเยอะไงมันสวยนะคะชอบนะคะในการถักผ้านะคะคือเราก็แค่เอาของอันนี้เนี่ยคือในการที่เราเนี่ยจะในการที่เราจะถักผ้านะคะก็ให้เราเอาตะกร้าอันนี้นะคะมาเก็บไว้ในตัวค่ะนี่นะคะก็คือในตัวคือได้มาแล้วเนาะก็นี่เลยค่ะแล้วก็กดที่ตะกร้าได้นะคะมันก็จะขึ้นคำว่าถักทอหมวกบันนี่นะคะปุ๊บเห็นไหม ก็จะมีหมวกหลายสีเลยค่ะแต่ว่าในการที่เราจะถักเนี่ยคือจะต้องมี skill ก่อนนะคะมาลองดูนะคะฟึบ นี่เห็นไหมดูสิ กำลังถักหมวกค่ะ สวยๆนะคะคือเราก็ต้องรอให้เราเนี่ยคือในการคือแพ็คนี้นะคะเราจะต้องมี skill ในการถักผ้าอย่างต่ำนะคะประมาณ 5-6 ระดับนะคะถึงจะปลดล็อกในการถักผ้าต่างๆนะคะสามารถถักเสื้อผ้าเด็กได้ถักหมวกได้ถักตุ๊กตาได้นะคะแล้วก็ถักกระถางต้นไม้ได้แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะคะก็อันนี้คือเป็นการรีวิวแค่เบื้องต้นนะคะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูบ้านที่เขาเนี่ยมีของครบทุกอย่างนะคะไปค่ะ มาแล้วค่ะ อันนี้คือเป็นบ้านที่ปอโหลดมานะคะ เดี๋ยวปอจะแปะเครดิตของบ้านหลังนี้ไว้ให้นะคะ ว่าปอโหลดมาจากไหนนะคะ ก็สำหรับของตกแต่งจากแพ็คนี้นะคะ ยังมีอีกหลายๆชิ้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อย่างเช่นนี่เลยค่ะ ตู้จดหมายกระถางต้นไม้นะคะ คือดีต่อใจมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นกระถางต้นไม้แบบแขวนนะคะ นี่น่ารักนะดูสิ ไปค่ะ แล้วก็ลืมบอกเลยว่าอันนี้คือประตูนะคะ ประตูที่มีดอกไม้เป็นดอกไม้ปลอมเนาะ ก็คือเป็นดอกไม้ที่ถักขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ ฟึบ นี่ทุกคนดูดิ <gasps> โอ้ my god แบบว่า perfect มากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็คือยังมีอีกหลายๆชิ้นเลยเนาะแล้วก็นี่คือโซฟาจากแพ็คใหม่นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะทุกคนก็จะให้ดูหลายๆอย่างนะคะ นี่เห็นปะน่ารักเนาะดูสิ คือดีมากๆเลยอะนะคะ คือเราก็สามารถมาตกแต่งให้มันแบบว่าฟุ้งฟิ้งก็ได้ป่ะใช่ไหมห้องน้ำเหรอคะ อ๋ออันนี้คือห้องนอน อุ๊ยดูดิ ห้องนอนคือโคตรน่ารักเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็นี่คือตุ๊กตานะคะ ที่เราถักขึ้นมาเองเนาะใช่ป่ะ นี่แล้วก็เก้าอี้ไหมพรมนะคะ เห็นป่ะ อู้สุดยอดไปเลย ดูสิทุกคนแบบดีอ่ะ ดีมากๆเลยอ่ะ คือกำลังคิดอยู่เลยนะคะ ว่าปอนเนี่ยจะมาสร้างบ้านจากแพ็คนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันแบบสีมันน่ารักมากๆเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ คือแบบฟุ้งฟิ้งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวปอจะให้เพื่อนๆดูเต็มบ้านนะคะ นี่ดูดีทุกคนเห็นไหมอันนี้ปอขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยปอโหลดมานะคะ ปอไม่ได้สร้างเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งเองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว part หน้าปอจะมาสร้างเองแล้วก็จะมาตกแต่งเองด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยปอแค่พามาดูแบบอย่างในการตกแต่งแล้วก็ดูว่าเฮ้ยมันยังมี item อื่นที่เราอ่ะยังไม่ได้ปลดล็อกนะคะ แล้วก็หลังเนี้ยเขาไม่หมดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคือปออยากได้อันนี้อ่ะเห็นปะตู้จดหมายอ่ะดูดิน่ารักเนาะและนี่นะคะก็คือการรีวิวทั้งหมดนะคะ ทุกคนค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันเนาะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็สามารถไปซื้อได้นะคะ ทุกคนสำหรับคะแนนนะคะ พอให้ 10 เต็ม 10 เลยค่ะ ใช่แล้ว ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เปาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เปาด้วยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน